ต้องวัดใจกันหน่อยนะครับตอนนี้ ไฟก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ยัง โอ้ย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Tempo ของวันนี้ วันนี้เวลาดีมาก เวลาดีมากๆครับ วิ่ง วันนี้วิ่ง 10 โล pace 6.06 ไม่หยุดเลย แล้วก็ heart rate ตอนนี้ยังไม่รู้ต้องไปดูกราฟเอานะครับ คือ 10 โล pace 6.06 นะครับ เวลาเฉลี่ย 10 โล ไม่ใช่เวลาเฉลี่ย เวลารวม total ทั้งหมดเป็น 1 ชั่วโมง 1 นาที 2 วินาที ก็จัดว่าโอเค โอเคอยู่ ไม่ได้วิ่งได้เวลานี้ <laughs> นานมากๆแล้ว จริงๆแล้ว ที่ครั้งที่แล้ว ก็รู้แล้วแหละว่าทำไม่ได้เพราะอะไร <laughs> เพราะว่า วิ่งไปด้วย tempo ไปด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย พอถึง 1 โล แล้วก็กดชัตเตอร์ทีหนึ่งถ่ายวิดีโอทีหนึ่งมัน หอบว่ะ <laughs> แต่ครั้งนี้คือแบบว่ามีสมาธิมาก step การก้าวเท้า cadence ช่วงจังหวะรอบขา โอเคมากนะครับ โอเคจริงๆ แล้วกับบวกกับว่าเนี่ยมีสัมภาระบ้าหอบฟางเต็มไปหมดเลย แต่ก็วิ่งได้เวลานี้ถือว่าพอใจพอใจ จัดว่า โอเค แล้วก็ตอนนี้ พักฟื้นมาได้ 2-3 นาที heart rate ปกติละ อยู่โซนอะไรวะ โซน1โซน1โซน2ประมาณนั้น สุดยอด ทวนอีกทีนึงคือว่า tempo ก็คือการวิ่งให้แบบว่ากระชากจังหวะหัวใจให้ เร่งให้แบบว่า 70-80% นะครับ 70-80% ของความสามารถเรา ถ้า ก็โซน4แล้วกันนะ ถ้าใครมีนาฬิกาก็ วิ่งให้หัวใจประมาณโซน4แต่อย่าเลยไปโซน5นะ มันอันตรายนะครับ โอ้สุดยอด เดี๋ยว คงสรุปเวลาให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่า แต่ละช่วงกิโล วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ heart rate เท่าไหร่เฮ้ย heart rate คงไม่รู้มั้งเนาะ เดี๋ยวลองดูกราฟให้แล้วกันนะครับว่า heart rate เท่าไหร่ แต่ พอจบ10โลรู้ว่ารู้สึกว่าแบบสดชื่นมาก วันนี้ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือว่า มาวิ่งในสวนสาธารณะ มัน ยาวเลยนะครับ มันยาวติด แบบวิ่งติดกัน แล้วก็ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกที่ได้มาจากวันนี้คือว่า เวลา เราจะวิ่งด้วยรอบขา เต็มที่เนี่ย ให้สังเกตคนที่หน้า ให้สังเกตคนข้างหน้านะครับ ถ้าแบบว่า ถ้าคนข้างหน้า วิ่งช้า หรือว่าเดินเนี่ย ให้มองคนนั้นไว้ แล้ววิ่งตามไม่ทัน พอวิ่งแซงปุ๊บกำหนดเป้าหมายใหม่ ไอเนี่ยผมใช้ตลอด มันทำให้ ใจเราแบบว่าแบบเฮ้ยสู้เว้ยแบบว่าแบบ รอบขาจะแบบว่า ไม่ตกนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าใครยังไม่ กำหนดลมหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยก็ฟังเพลงเอา วันนี้ผมฟังเพลง วันนี้ผมใช้ฟังเพลง เพราะว่ายอมรับจริงห่างหายการวิ่งแล้วแบบกำหนดลมหายใจนานมากแล้ว มันนานมากเลย <laughs> เนาะ ก็เลยแบบว่า ใช้เพลงกำหนดเอา เพลงมีจะ6-7เพลงฟังวนแม่งไปกันนะ10โล ดีใจเว้ย ทวนอีกทีนะครับ วันนี้10โล tempo 10โล pace 6.06 total time total 1ชั่วโมง1นาที2วินาที สุดยอดนะครับ ก็ เอาไปฝึกกันได้ ระหว่างที่เบื่อโซน2นะ สุดยอดมากๆ โอเค ถ้า ชอบคลิปนี้ หรืออยากจะเลียนแบบอะไรยังไง เลียนแบบได้นะครับ วิ่งออกกำลังกาย อยากให้ทุกคนมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้ะ ไม่มีแรงแล้วอะไรเงี้ย คง แรง คือแบบแรงจะยกมือก็โอ้โหแบบสุดๆละ วันนี้ <laughs> โอ้ยไม่ไหว ลากันด้วยเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีจ้ะนะโมตัสสะ